อยู่ไหมครับ62 38อยู่ไหมครับ
นี่คือกิจกรรมแจกขนมและรางวัลลูกๆและหลานในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้องตอนนี้ก็
โนเล็กท้ายบัตรนะครับโนเล็กมาไปหามา
เป็นงานวันเด็ก ครับพี่น้องในเพื่อในชุมชนของเฮาสิได้เข้มแข็งก็เพื่อลูกๆและหลาน ตอนนี้ก็ แจกขนมลูกๆและหลานอยู่ครับพี่น้อง กับทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้สนับสนุนมา ครับพี่น้อง
อนาลี
ก็มี พ่อแม่ตายายพามา พาลูกพาหลานมามวนมาเซน มารับของรางวัล
ยาหยี
ทุนการศึกษาแจกทุกคนครับพี่น้องคนละเล็กคนละน้อยขนมนมเนย ครับพี่น้อง ที่เรารับทุนมาจาก ท่านผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนมา เพื่อแบ่งปันให้ลูกๆและหลานบ้านเฮาครับพี่น้อง
วัชรพลน้องภู
นี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากชุมชนบ้านเอื้อของเฮาครับพี่น้อง จากท่านผู้ใหญ่ใจดี ร่วมสนับสนุนมา เพื่อลูกๆและหลาน หมู่บ้านเฮาครับพี่น้อง กิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็ ผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแจก ขนมแจก รางวัล เพื่อให้ลูกให้หลาน อยู่ในชุมชนบ้านเฮาครับพี่น้อง ชุมชนที่เข้มแข็ง ชุมชนที่อยู่ได้ กับพึ่งพาอาศัยจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ร่วมด้วยช่วยกันซอยเบิงซอยแง่งครับพี่น้อง นี่เป็นงานกิจกรรมชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
ครับเก็บไว้เลยนะครับบัตรขาว
ถ้าเหน็ดเหนื่อยจากงาน จากการเดินดูแลลูกๆหลานๆก็มี ยำลูกชิ้นนะครับยำลูกชิ้นอร่อยอร่อยครับ
ต้องกลับนะครับ
นี่คือยำลูกชิ้นครับ เดินทางมาไกล จากสาวน่าน มาไกลมาก
50นะครับ 48นะครับเอาดูลำดับข้างหลังนะครับลำดับจะไล่มาไปหามานะครับ
อร่อยครับ ท่านชิมหรือยังครับผม โอ้อร่อยครับผม มาไกลจากสาวเหนือ ขอบคุณครับผม คนทำก็สวยใจก็ดีดี ลูกชิ้นก็อร่อย
เขียวนี่คืออะไรนะ นี่
เดี๋ยวก็เป็นพริกหยวก
อ๋อหอยจ้อเหรอ
หอยจอ ครับ ขอบคุณนะครับรสชาติเยี่ยมครับผม กิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากหนุ่มอำนาจพาเที่ยวครับพี่น้องความวุ่นวายความ กะมวลพร้อมครับพี่น้อง กิจกรรมงานวันเด็กเพื่อลูกๆและหลาน
วนิดาการลุยเลยน้องพราว
เด็กนอกพื้นที่รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวมีแจกทุกคนนะครับรอสักครู่ครับ
เด็กหญิงอะไร รออยู่
ตอนนี้ลำดับประมาณ65นะครับใกล้แล้วนะครับลองดูนิดนึงใครอยู่หางบัตรลองดูลำดับนะครับ
พิมลพัฒน์น้องเนย พิมลพัฒน์น้องเนย
ครับเด็กกับความมวลความซื่นจากลูกๆและหลานในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
โอเคครับ มาแล้วมาแล้วน้องมานะครับเราเดินมาพยายามเดินมาเลยนะครับลำดับใกล้ๆเดินมารอเลยครับขอบคุณครับ
จึงได้หนุ่มนาดพาเที่ยวก็ขอฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามเด้อจะได้ก็ได้ครับพี่น้อง
อัญญากรน้องอัญญา
เพื่อลูกๆและหลานบ้านเฮาครับพี่น้องงานวันเด็กครับพี่น้องมันงานวันเด็ก เพื่อลูกๆและหลาน จากท่านผู้ใหญ่ใจดีจัดขึ้นกับเพื่อลูกๆและหลานในชุมชนของเฮา เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับพี่น้อง
บัวบูชาแตงโม
ถึงสิเหน็ดเหนื่อยกับมวลครับพี่น้อง
เดียว ตัดไว้นะอย่าให้ น้องทัศภูมิน้องทัศ